สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม น้ำไม่ค่อยมีก็กินน้ำค้างไปพลางๆก่อนนะคะ ฝนไม่มา น้ำก็ได้แต่เฉลี่ยแบ่งปันกัน เช้าวันนี้ พระอาทิตย์ดวงใหญ่โตมากเลยค่ะ ดูแปลงนาเราสิคะ สวยงามมากเลยนะคะ น้ำค้างยามเช้า ดูเป็นเกร็ดเลยทีเดียว ต้นข้าวเริ่มแตกกอแล้วนะคะ ปรากฏว่าหญ้าเริ่มโตไม่ทันข้าวแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีหญ้านะคะ แต่ว่าหญ้าโตไม่ทันข้าวค่ะ เห็นไหมคะ นี่ถ้าเรามีน้ำคุมหญ้าได้ จะดีมากเลยนะคะ แต่ว่าก็ตามสภาพค่ะ ดูดินสิคะ แห้งแล้งเลยทีเดียว หญ้าโตไม่ทันข้าวนะคะ หยดน้ำค้างค่ะนี่คือแปลงนาแปลงที่สองนะคะ ดูค่ะ ถ้ามีน้ำ ข้าวก็จะดีประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นในหนึ่งแปลงของเรามีข้าวหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวเห็นไหมคะ นาแปลงสองตรงที่มีน้ำ ข้าวงามมาก เดี๋ยวเราจะปล่อยน้ำลงไปช่วยแปลงที่สามนะคะ นี่คือนาบ้านเรานะคะ ปัญหามากมายที่กำลังแก้ไข เรามาดูฝั่งตรงข้ามนะคะ ปัญหาของเขามีมากกว่าเราค่ะ เนื่องจากว่าฝนไม่มา หว่านข้าวสำรวยไปแล้ว ข้าวยังไม่ขึ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เครียดกันเป็นคนละแบบนะคะ แต่ว่าการลงทุนที่มากกว่าก็ย่อมได้ผลที่ดีกว่านะคะ เราหว่านปุ๋ยไปแล้วหมดเงินไปครึ่งหมื่น สูบน้ำไปแล้วด้วยโซลาร์เซลล์ก็หมดเงินไปหลายบาท เพราะฉะนั้น การทำนาก็คือการลงทุนนั่นเองค่ะ อรุณสวัสดิ์สำหรับข้าวอายุ ยี่สิบแปด วันค่ะ